วันนี้ผมจัด Laudrup มาให้ดูกันนะครับ แล้วเรามาดูกันนะว่า Laudrup จะโหดมากขนาดไหนนะครับ สำหรับพี่ๆเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ต้องการเติมเกมราคาถูกและปลอดภัย ผมมีร้านดีๆมาแนะนำครับ ร้าน CookieLand Shop นะครับ ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้องที่ CookieLand Shop เลยครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นมิคาเอล Laudrup ให้ดูนะครับนะ ก็คือผมจะเล่นแผนนี้เลยครับ 4-1-2-1-2 narrow นะ ก็คือเอา Laudrup เนี่ยเล่นเป็น CAM ตรงกลางนะครับ เป็นแบบจอมทัพเลยอะคุมจังหวะแดนกลางนะครับนะ จะได้ตรงกับตำแหน่งในชีวิตจริงของเขานะครับ เพราะว่าชีวิตจริงเขาก็เล่นตำแหน่งนี้นะ แล้วเขาก็สามารถเล่นปีกซ้ายได้ด้วยครับ แต่ว่าในคลิปนี้ผมจะรีวิวในตำแหน่ง CAM นะครับ ตรงตำแหน่งของเขาเลย มาดู stat กันนิดนึงนะ ผมก็จัดเม็ดแดงเทน25ตันๆมาให้ดูนะครับ stat ก็ตามนี้เลยครับ เด่นที่การเลี้ยงบอลนะครับ ตัวนี้ฝีเท้าก็ไม่ถือว่าเยอะมากนะครับ กลางๆนะ พอมีครับ ก็สามารถเล่นตำแหน่ง LW ได้ ผมอัพเป็นนี่นะครับ เอ็นการเช่นะ ก็คือจะได้ให้เขาแบบเป็นตัวคุมจังหวะแดนกลางนะครับนะ พลังงานก็ 4 ดาวครับ ถ้า skill 4 ดาว ไอ้พลังงาน 4 ดาวเนี่ยสามารถเล่นได้เต็มเกมนะครับ เพราะว่าตัวของเขาเนี่ยไม่ได้ลงมาต่ำมากนะ ไม่ได้วิ่งเยอะมากขนาดนั้นครับ จะเป็นตัวที่แบบอยู่แดนกลางนะ คอยจ่ายบอลให้เพื่อน ส่วนสูง 183 ครับ น้ำหนัก 78 ทรงจะคล้ายๆพวกแฮมซิกซีดานเลยครับ ประมาณนั้นนะ มาไส้ในก็ตามนี้เลยครับ เด่นที่การเลี้ยงบอลนะตัวนี้ ครองบอลกับตัวได้ดีครับ แต่ว่าความแข็งแรงน้อยมากนะครับ บางเฉียบครับตัวนี้ สมดุลก็น้อยนะครับ 133 คุมตำแหน่ง 158 จัดว่าใช้ได้ครับตัวนี้ นี่ครับ คุณสมบัติก็มียิงปั่นโค้งเหนือชั้น playmaker นะครับ work rate เป็นปานกลางปานกลางนะ ก็คือแบบเป็น playmaker เลยตัวคลาสสิกเลยนะครับนะ เท้าเป็น 4-5 ครับ ก็ในเกมจริงก็พอเล่นได้ครับตัวนี้ นี่ครับโมเดลก็เท่เหมือนเดิมครับ อย่างเฟี้ยวครับตัวนี้ แล้วเราไปดูในเกมกันเลย let's go คือแบบก่อนหน้านี้ผมก็ไปเล่นมาหลายเกมแล้วครับ แต่ค่อนข้าง bad day นะวันนี้ผมเล่นไม่ออกเลย ก็ไม่รู้ว่าเกมนี้ผมจะเล่นดีหรือเปล่านะ โอ้โหฝั่งนู้น โอ้โห114 ทีมอย่างตัน 109 แทบทั้งทีมอ่ะ โหดเกินมาเขาจับมือมาผมก็จับมือไปก่อน ไปครับ Laudrup ก็คือจะเป็นตัวที่แบบไม่ค่อยโดดเด่นเลยนะในโหมดเนี้ย พูดตรงๆก็คือไม่เก่งเลยแหละครับ <laughs> ถ้าเกิด rank ยังไม่ถึง rank 1 ล้านแล้วเปิดได้ผมก็คิดว่าสามารถเล่นได้อยู่นะครับนะตัวนี้ คือที่ผมบอกว่าตัวมันไม่เก่งเพราะว่ามันไม่ค่อยมีความไวครับ ความไวไม่มีนะ แล้วก็การยิงเนี่ยไม่ได้ถือว่าดีมากครับ แล้วก็ข้อเสียหลักๆเลยคือความบางครับ บางเฉียบครับตัวนี้ แต่เป็นตัวที่เชื่อมเกมได้ดีมากนะครับ ใครที่เข้าใจการเล่นของเขาเนี่ย ก็สามารถจับมาใช้ได้ครับ เป็นตัวที่เชื่อมเกมดีครับ ตัวนี้ AI ฉลาดด้วย แล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งคือความคล่องตัวนะครับ <coughs> มา ผมเล่นมาหลายเกมแล้วแบบ เขาได้ assist บ่อยนะครับ เป็นตัวที่ได้ assist บ่อยมาก เติมขึ้นไปยิงได้บางครั้งนะครับ แต่ว่าบางเฉียบครับ มันเป็นข้อเสียเลยผมว่านะ คือมันบางเกินอ่ะ มันไม่เหมือนแบบพวกโรนัลดินโญ่นะครับ ที่แบบพิ้วๆแต่ว่าแข็งนะ อันนี้คือบางเกินครับ เล่นยากมาก ลูกนี้ครับอาร์ไนตอกมาตรงนี้ได้ง้างเรียบร้อย ขึ้นนำแล้วครับ 1-0 อาร์ไนก็ยังโหดเหมือนเดิมนะครับ โหดมากครับอาร์ไนฝั่งตรงข้ามนี่ถึงกับกดโป้งมาเลยอะมาครับ Laudrup ยังไม่ได้โชว์เลย นี่นะครับ ถ้าสังเกตการเล่นของ Laudrup นะ ก็คือเขาจะแบบไม่ลงมาเล่นเกมรับนะครับ รอเล่นอยู่กลางสนามนะ รอรับบอลจากเพื่อนครับ เพื่อเอาบอลไปจ่ายต่อนะ เนี่ยครับ เขาจะเล่นประมาณนี้ แล้วก็การเล่นเกมรับเนี่ย เขาจะไม่ลงมาช่วยนะครับ แต่ว่าสามารถวิ่งตัดบอลได้นะ ก็คือ AI ฉลาดนั่นเอง ทรงจะคล้ายๆซีดานเลยครับตัวนี้ แต่เป็นซีดานเวอร์ชั่นเท้าเดียวนะ <laughs> หรืออีกตัวหนึ่งถ้าเกิดว่าใครที่มีแฮมซิกก็เล่นแฮมซิกได้นะครับนะ แฮมซิกการ์ดฮีโร่ผมก็ยังมองว่าน่าจะดีกว่าตัวนี้นะครับนะ
Wow.
เพราะว่าแฮมซิกนี่เป็น2เท้าด้วย นี่ครับ แต่เขาเชื่อมบอลดีนะ นี่ครับ จ่ายบอลค่อนข้างดีเลย แล้วลูกนี้ครับ อาร์ไนสับขึ้นบนมา โอ้โห เสร็จตุลามครับ ค่อนข้างกระตุกนะครับ ก็ถ้าเล่นไม่ออกก็ขออภัยนะครับ ผมนี่ปัญหาเยอะมากเลยช่วงนี้ ป่วยด้วยครับ ไม่สบายเล่นเกมก็อ่อนนะ สวยครับกอริก้า นี่ไง Laudrup เติมละ อานายครับ จ่ายตัดมาให้ Laudrup นี่ครับ แล้วก็จ่ายให้เพื่อนต่อ เนี่ย การเล่นก็ประมาณนี้แหละครับ Laudrup นะ แล้วโยนครับ ลูกนี้ โอ้โห ตรงตัวเกินครับ นอยเออร์มาตัดทัน การเล่นก็ประมาณนี้แหละครับ Laudrup นะ จะพยายามไม่เลี้ยงไปเองครับ เราอย่าไปเลี้ยงเขาเยอะ เพราะตัวเขาบางนะ โดนเบียดนิดหน่อยก็คือตัวเซแล้วครับ เสียบอลง่าย แต่ก็มีความคล่องตัวครับ ครองบอลกับตัวได้ดีนะ ไปครับ นี่ครับ ได้บอลก็พยายามอย่าไปเลี้ยงเยอะครับ ให้เขารีบออกบอลได้เลย นี่ครับ แทงมาลูกนี้ แล้วก็จ่ายต่อให้โยนครับ นี่ครับ สับกลับหลังแล้วปัดจอลูกนี้ โอ้โห นอยเออร์เซฟอีกแล้ว เหนียวมากอะนอยเออร์ โหดมากนะครับตัวนี้นะ เป็นประตูตัว meta เลยผมเห็นคนเล่นเยอะมาก แล้วลูกนี้เปิดมาก็เสร็จเดวี่ครับ นี่ครับได้บอลมาก็รีบจ่ายนะสำหรับ Laudrup แล้วอาร์นายสับมาลูกนี้แทงให้โยนครับโอ้โหติดเฮียโร่ครับ เฮียโร่ก็คือแบบเป็นตัวที่เก่งมากเหมือนเดิมนะครับนะ ดินโยลูกนี้แย่แล้ว บาเทนสวยครับเฮียโร่ เนี่ยครับเฮียโร่คือเก่งมากนะครับทรงเดียวกับมัลดินี่เลยตัวนี้ เป็นมัลดินี่เวอร์ชันงบน้อยเลยนะครับตัวนี้โหดมากครับ เอาแล้ววิ่งหนีบอลกันหมดเลยทีมผม เอา ผมจะจ่ายให้เดวี่อ่ะ ถ้ามันให้บอลมั่วจังอ่ะ สวยครับเอเชียนยังได้เกือบโดนแล้วเมื่อกี้ มั่วมากครับ มาแล้วครับจ่ายให้กอเลสกา ไปครับ Laudrup เอาจบเกมแล้วครับ 1-0 ก็เล่นประมาณนี้แหละครับ นะสำหรับ Laudrup คือแบบตัวมันค่อนข้างเล่นยากครับ ก็การเล่นก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดูสักเกมนะครับนะ นี่ครับอีกสักเกมที่ผมบอกไปก็คือจะเป็นโหมด Manager นะครับ ตัวนี้เนี่ยในโหมด Manager นี่คือค่อนข้างเก่งเลยนะครับ พวกจอมทัพคลาสสิกอะครับในโหมด Manager ก็จะเก่งนะครับเป็นธรรมดานะ และเกมนี้เจอทีม OVR น้อยกว่าด้วยเจอ110ครับ น่าจะไม่ได้ตึงอะไรมากนะครับนะ โค้ชทีมผมก็ OVR 113 ด้วย สำหรับ Laudrup ใน Manager นะครับการเล่นก็จะคล้ายๆแบบใน Head to Head เลยนะก็คือให้บอลแล้วก็ ก็คือรับบอลแล้วก็รีบจ่ายบอลต่อนะครับ นี่ครับ บทบาทการเล่นเกมรับก็จะมีเพิ่มขึ้นนะครับก็คือตัดบอลได้ดีนะแล้วลูกนี้โอ้โห กอเลสก้าอย่างคมครับ เป็นตัวที่บทบาทน้อยครับ Laudrup นะ แต่ว่าโผล่มาแต่ละทีก็คือจะมีจังหวะจ่ายดีๆให้เพื่อนเลยครับจ่ายดีๆแล้วก็แบบ assist สวยๆนะ โหแต่ลูกนี้ครับต้องยอมครับกอเลสก้าไซส์ก้อยอย่างคมครับ ไปครับฝั่งตรงข้าม เบลลิงแฮมตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับนะสำหรับเบลลิงแฮมการ์ดม่วงนะครับ สำหรับคนที่เติมครั้งแรกนะก็จะมีโบนัสการเติมให้ครับก็คือเบลลิงแฮมตัวนี้เก่งใช้ได้ครับ แต่ stat ค่อนข้างน้อยนะ พอๆกับตัว 9899 เลยครับ stat เบลลิงแฮมร่างนี้ นี่ครับ Laudrup เขาจะยืนประมาณกลางสนามนะครับบทบาทน้อยมาก โอ้โหและอาร์นายจ่ายติด ฟาเบียน ลุยส์ครับ ตัวนี้ก็เพิ่งได้แชมป์มากับปารีสนะครับสำหรับฟาเบียน ลุยส์นะครับ เมื่อคืนก็ปารีสแชมป์นะครับ โหดมากครับยิงไปต้อง5ลูกนะ อย่างสุดอะ แล้วเบคแฮมครับโอ้โหเคลียร์เลยเหรอ ผมคิดว่าเขาจะจ่าย บางทีตัวใน Manager มันก็เล่นแปลกๆนะครับนะ บางวันก็เล่นโคตรดีเลยบางวันก็เล่นแบบมึนๆนะผมก็งงเหมือนกัน <coughs> แล้วลูกนี้ครับซานเชส ฟันได้ครับเคลียร์ออกมาเลย ขยันเคลียร์จังอะทีมผมอะ <laughs> นี่ครับโอ้โหเคลียร์อีกแล้ว เนี่ย Laudrup คือเขาจะไม่เอาเลยนะครับเกมรับคือเขาไม่สนใจเลยนะ ไปครับจบครึ่งแรกที่ 1-0 นะครับนะ ฝั่งนู้นนี่ OVR น้อยกว่าผมต้อง3 OVR แต่ทีมผมยิงเขาได้แค่ลูกเดียวเอง <coughs> ฟาเบียนลุยครับโอ้โหกอเลก้าใจเย็นสไลด์ใส่เขาเลย และลูกนี้เบลลิงแฮมโดนหรือเปล่าสวยครับฟันไดบล็อกได้ เตโอครับ มาที่เปอร์ตี ยูเซครับยูเซนี่โหดมากๆนะครับนะในเมเนนี่ตัวโหดเลย แล้วลูกนี้ครับเบคแฮมมาครับ Laudrup เนี่ยได้บอลแล้วเขาก็จ่ายนะบทบาทน้อยจัดครับตัวนี้ แต่โดยรวมคือค่อนข้างเก่งนะครับนะในโหมด Manager เนี่ย มาครับแล้วเป็นโยนครับ จ่ายเข้ามากอเลสกาโอ้โหยิงติดแม็กควายครับ เนี่ยบทบาทน้อยมากครับตัวนี้ เอาจริงๆนะ สำหรับใครที่คิดจะแลกนะครับ300จิ๊กซอว์ก็ไม่คุ้มเลยนะครับไม่ควรเลย แต่ใครที่เปิดได้ก็สามารถเล่นได้นะครับถ้าขาดตัวจริงๆ แต่ลูกนี้ครับเอเซียน ยิงดีมากครับเป็น CDM ลูกรักผมเลยเนี่ย เก่งมากครับใน Manager เติมขึ้นมายิงได้บ่อยมากเลยนะ คือทีมในฝันผมนี่แบบ แดนกลางนะกลางรับเอเซียนแล้วก็ CM เป็นมาทิอุสกับกุลลิตครับโอ้โห อย่างแจ่มครับ มา <coughs> แต่กุลลิตนี่คือผมคงไม่ได้แลกนะครับ ผมเห็นคนเล่นเยอะเกินนะ เบื่อขี้หน้าละ <laughs> คนเล่นเยอะเกินอ่ะผมก็แบบ มันเบื่อมันเจอเยอะอะกดแรงผมเจอกุลิตทุกเกมเลยอ่ะ ไปครับแล้วเบคแฮมลูกนี้โอ้โหเจอเปอร์ตีครับ เปอร์ตีนี่ก็เก่งมากๆเลยนะครับนะใน Manager เนี่ย ไปครับ ยังไม่ได้ครับลูกนี้ และยูเซจะไปเอง จากที่แฮมซิกครับแฮมซิกนี่ก็โหดมากครับใน Manager นะ เคยทำคลิปไปแล้วด้วยเก่งมากครับตัวนี้ ผมรอมีร่างใหม่มาอยู่แฮมซิกเนี่ยถ้ามีร่างใหม่พวก OVR 108 109 นะผมจัดแน่ละ คือร่างล่าสุดมันเป็นแค่105ไงมันน้อยเกินนะครับ และลูกนี้ครับ R9 ไปไม่ได้นะ เปิดเข้ามาครับ โอ้โหและจบเกมครับเพื่อนๆเนี่ยนะ Laudrup คือแบบบทบาทน้อยมาก Manager ก็ประมาณนี้แหละครับนะ ตัวเขาจะแบบไม่ค่อยมีอะไรเลยครับตัวนี้ ก็โดยรวมก็ถือว่าเก่งนะครับใน Manager นะ นี่ครับคะแนนหลังเกม ออกบอล5ครั้งครับสำเร็จ5ครั้งก็คือเป็นตัวที่เล่นง่ายมากนะครับ Laudrup เนี่ย ได้บอลแล้วจ่ายได้บอลแล้วจ่ายอย่างเดียวนะตัวนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Laudrup ตัวนี้นะโดยรวมผมก็แบบถ้า head to head นะผมให้ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับข้อดีคือมันครองบอลดีครับแล้วก็การเลี้ยงบอลเนี่ยถือว่าคล่องมากนะครับแต่ว่ามันเสียบอลง่ายนะครับนะ คือตัวเขาบางมากนะครับ แล้วก็การจ่ายบอลเนี่ยถือว่าจ่ายดีเลยครับ killer pass นี่คือพอมีนะส่วนในเรื่องของ manager เนี่ย ค่อนข้างเก่งนะครับ บางเกมนี่คือจ่าย assist สวยๆได้นะครับแต่เกมที่ผมยกมาให้ดูนี่คือจะเป็นเกมที่แบบโดยเฉลี่ยนะโดยเฉลี่ยส่วนมากเนี่ยเขาจะเป็นประมาณนี้ครับ ผมเล่นประมาณ4เกมครับ Laudrup มี assist ให้ดูประมาณ2ลูกครับ แค่นั้นเลยยิงไม่มีครับตัวนี้คือเขาเป็นตัวที่แบบได้บอลมาแล้วจะจ่ายง่ายๆสั้นๆนะครับเล่นไม่ยากตัวนี้ ก็ใน Manager ถือว่าเล่นได้ครับเก่งเลยสำหรับการเล่นขึ้นแชมเปี้ยนก็สามารถเล่นได้นะครับ Laudrup นะใน Manager ส่วน Head to Head นะครับถ้าเกิดว่าขึ้นแชมเปี้ยนมาแล้วเนี่ยผมว่าไม่ควรเล่นละ หลังจากขึ้นแชมเปี้ยนนะ อย่าง rank ผมเนี่ยมัน 1.1 ล้านอะผมเอาไปเล่นโอ้โหสู้ใครแทบไม่ได้เลยครับสู้ยากมากเลยนะ ก็โดยรวมคือ ให้สัก6เต็ม10นะครับตัวนี้ ยังไม่เก่งครับ แล้วก็ใครที่มีจิ๊กซอว์แล้วคิดว่าจะแลกดีไหมก็ไม่ควรแลกเลยนะครับนะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
Kicking doors and hitting lit. And my family, they be worried cause I'm always in the brick. Plus I've been trapping in that Civic, the police ain't catching shit. That bitch jumped inside my frame just so she can match my flick. I be really hella sad, but don't think shit's cause I'll spark you like a bitch.